สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเข้าป่าจ้ะ ออกไปดูหาดูเห็ด วันนี้ก็พี่แอนดี้จะพาไปจ้ะทุกคนนะวันนี้ไปกับสามีจ้ะ พี่ทรายเอ่อไม่ได้ไปด้วยเนาะ พี่ทรายวันนี้เป็นวันของครอบครัวจ้ะ เลยพี่ทรายก็ไม่ได้ไปด้วยกับจอยเนาะ ก็จะมีจอยกับพี่แอนดี้จ้ะ เพราะว่าพี่ทรายสามารถไปได้วันธรรมดาจ้ะทุกคน ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็คือพี่สายจะยุ่งนะ จะยุ่งอยู่กับครอบครัวจ้ะทุกคน เออ มาเถอะ พี่แอนดี้เซล่าเพื่อนจ้ะไปทำงานเราจะแวะไปเติมน้ำมันกันก่อนจ้ะทุกคนขำเมื่อกี้จอยลืมกดถ่ายเพื่อนคุยไปซะยาวเยือดเลยนะพี่แอนดี้เนาะ I forget to turning on แล้วพี่แอนดี้จำทางไม่ได้จอยต้องบอกเส้นทางไปป่าเห็ดจ้ะนางจำไม่ได้ไปกี่รอบกี่รอบก็จำไม่ได้ ต้องให้จอยเป็น sat nav ให้ทุกคนแต่จะแวะปั๊มน้ำมันกันก่อนหนาวแต่ว่าฝนไม่ตกแต่วันนี้เมื่อวานฝนตกอยู่ วันก่อนนี้อู้ยตกหนัก What the name, darling? This
Here?
yeah, this
Stillington.
Stillington. Oh, the bus coming.
Take the second right onto Main Street, B one three six three.
นะน้ำเฮานะสวยเนาะแอนดี้นะสวยจังเลย สวยสวยถึงแล้วจ้ะทุกคน เอาอะไรมาอวดเพื่อ What is it?
Egg and bacon baguette.
เอ อ
And tea when I get back.
Okay, love.
You got everything?
I have everything. ต่างคนก็ต่างเดินนะจ๊ะทีนี้ทุกคน ผัวไปทางเมียไปทางจ้ะ บ้านนี้จะเป็นอย่างนี้นะ ไม่ตามกันจ้ะ ไม่ตามกันต้อยๆอ่ะนะ พูดถึง ต่างคนมาถึงที่ก็แยกย้ายทำกิจกรรมในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ คู่หูไม่ได้มาด้วยจ้าวันนี้นะแต่เพื่อนๆถามว่าทำไมไม่ชวนน้องทรายมามั่ง พี่ทรายยุ่งจ้ะนะวันถ้าเป็นเป็นเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยพี่ทรายจะยุ่ง พี่ทรายก็อ่าเขาอยู่กับครอบครัวจ้ะวันของครอบครัวเนาะสามีพี่ทรายก็หยุดงานไง ลูกก็โรงเรียนปิดเทอมอย่างเงี้ยเขาก็อยู่กับครอบครัวจ้ะนะจอยนี่คือ ก็อย่างเห็นเนี่ยจ้ะเข้ามากับพี่แอนดี้ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ถ้าวันศุกร์เนี่ยจอยมากับพี่สายได้ไงทุกคน เพราะว่าน้องไม่ได้ไปโรงเรียนอ่าพ่อไม้เขาก็ไปไปทำงานอ่ะนะอืมนั่นแหละจ้ะไปเข้าสวนอากาศหนาวมากเลยวันนี้อากาศเย็นเย็น บางทีเพื่อนๆถามว่า ไม่กลัวเหรอคะมาคนเดียวไม่ต้องกลัวแต่รถจอดเต็มเห็นไหม รถเขาจอดเต็มอยู่นะ คือคนเขาพาหมาเดินจ้ะคนแล้วก็คนเขาควบม้าด้วยทุกคนไม่ต้องกลัวเนาะ ขอบคุณที่ที่ที่ห่วงใยจอยจ้ะบางคนว่ามันดูเปลี่ยวจังมันมันป่าเพื่อนๆ เอองั้นเขาจะเรียกว่าป่าหรือมันไม่ใช่สวนสาธารณะอ่ะทุกคน มันนอกจากคนที่เขาชอบทำกิจกรรมในการเดินในการวิ่งนะแล้วก็พาครอบครัวมาเดินป่าจริงๆจ้ะถึงจะ จะจะมาทางนี้จ้ะทุกคน เพราะว่าป่ามันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะเพื่อนๆนะป่าก็คือป่าเลยเงี้ย คนเขาชอบนิยมทำกิจกรรมนะทุกคนนะบางคนนี่ไม่อยากให้ลูกเล่นมือถือไม่อยากให้ลูกอยู่กับจอ เขาก็จะพาครอบครัวมา มาเดินนะจ๊ะมาสัมผัสกับ ธรรมชาติ ควันออกปากหนาวนะ หนาวละ ไปจ้ะ ไปด้วยกันไปดูซิว่าเห็ดออกหรือยัง ถ้าเห็ดไม่ออกก็ถือว่าเราออกมาเดินออกกำลังกายไปจ้ะนะมาเดินออกกำลังกายเปลี่ยนบรรยากาศมั่ง เจอเห็ดไม่เจอเห็ดก็มีความสุขจ้ะได้มาดู ได้มาเดินอย่างเงี้ย แต่ดูแล้วมันดินมันแห้งนะทุกคน นะดินแห้งอ่ะ <laughs> มันดินแห้ง เมื่อคืนไปนั่งดูคลิปชาวบ้านเขาทางแถบอังกฤษนี่แหละแต่ว่ามันอยู่ทางใต้ไงทุกคน ทางทางเคนอะ ใต้ของลอนดอนอะนะ เห็ดโอ้ยเขาไปเก็บกันนะเพื่อนๆไอ้สะอิงสะอ่อน แถบเหนือนี่ คอยแต่แย่งกับกระรอกกระแต อืม แย่งกับกระรอกกระแตกิน เหลือจากเศษกระรอกกระแต แล้วก็นั่นแหละเราถึงจะได้กินจ้ะทุกคน บรรยากาศ ประมาณนี้ รอย เหมือนมีรถไปบุกไปตัดต้นไอ้นี่เลยเนี่ย ต้นอะไรนะ อะไรสักอย่างเนี่ย เฟิร์นเฟิร์นอะไรสักอย่างใช่ไหม <laughs> จะบอกเขาก็ บอกไม่ถูกเฟิร์นเฟิร์นเสียงบอก แดดดีเงี้ยตาลายไปหาเห็ดอะเพื่อนๆเลย ก้มๆเงยๆ นี่ไงบ้านเขาอะ เมื่อกี้สองคนก็เดินผ่านจอยไปแล้วจะนู่นเลยไปตรงนู้นละ ดูสภาพแล้วมันดินมันแห้งมากเลยแถวเนี้ย เหมือนกับฝนไม่ตกเลย <laughs> มันเหมือนฝนไม่ตกเลยฮะ เห็ดที่ไหนมันจะขึ้นนะฮะ ขนาดเห็ดเบื่อมันยังไม่ขึ้นเลย แล้วเพื่อนๆคิดว่าไอ้เห็ดกินได้มันจะขึ้นแล้วเหรอ ออกกำลังกายปะ เป็นไรจอย ไม่เป็นไร เหมือนได้นะให้เขาเรียกกันนะเพื่อนๆกำลังใจตัวเองอะเดินลงมอมามันเร็วอยู่นะ ให้กำลังใจตัวเองไง เออ เมื่อก่อนในเนี้ยมันเคยขึ้นอะทุกคนเดี๋ยวจอยจะดูเข้าไปดูหน่อย ทุกทีมันเคยขึ้นนะ จอยเจอเมื่อปีที่แล้วดอกหนึ่งตรงนี้แหละเดี๋ยวจอยจะเข้าไปดู เห็ดพวกนี้กำลังขึ้นจ้ะทุกคนนะเนี่ย ได้น้ำฝนเขากำลังขึ้นไม่รู้เห็ดอะไรนะคะทุกคน นี่ ให้ดูจอยไม่เก็บนะเห็ดพวกนี้ ถ่ายให้ดูเฉยๆจ้ะนี่ ตรงนี้มันรู้สึกเฉอะแฉะ ขึ้นมานิดนึง แต่มันก็ยังไม่มีเห็ดที่ว่าจอยจะเก็บอะจ้ะมันมีแต่เห็ดเห็ดพวกเห็ดเบื่อเห็ดเมาอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน ไปไปเรื่อยๆมันต้องเจอสักดอกแหละ ก็ทุกคนนะ มันต้องเจอแหละ นี่เห็ดพวกนี้กำลังขึ้น มันทุโดนน้ำฝนเนี่ยนี่ เห็ดเบื่อเห็ดเมา <laughs> เห็ดเบื่อเห็ดเมาก็ถ่ายเขาดู เห็ดอะไรเนี่ย ดอกใหญ่ ดอกใหญ่อยู่นะคะเนี่ย เห็ดอะไรก็ยังมีความสุขกับถ่ายให้ทุกคนได้ดู นี่ อันนี้เห็นว่าเขาว่ากินได้นะทุกคนนะ เห็ดผึ้งเนยอะไรสักอย่างนี่แหละเขาว่านะแต่จอยไม่เคยกินจ้ะนะจอยไม่กิน จอยจะกินอันที่ว่าจอยเคยกินอะทุกคน เห็ดผึ้งเนย เมื่อกี้หมาก็วิ่งมาหาวิ่งมาต้องตัว จอยกำลังเดินตะคุ่มตะคุ่ม พอได้กลิ่นเห็ดกำลังออกไง เออวิ่งมากันใหญ่ จอยก็เลยเอา ขนมล่อซะ แต่แต่ว่าจะให้ขนมหมานี่ก็ต้องถามเจ้าของเขาก่อนนะ ว่า โอเคไหม ขนมหมานะไม่ใช่เขาเอาขนมคนให้เขาเอาขนมหมา มาล่อหมาเขา <laughs> ไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูเห็ดไอ้ตรงเนี้ยมันคล้ายเห็ดมันปูมากแต่ไม่ใช่นะทุกคน นะบางคนบอกว่าเห็ดมันปูไม่ใช่เห็ดมันปูนะคะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เรื่องๆเนี่ย มาวันนั้นกับพี่สายมันไม่มีขึ้นนะเห็ดพวกเนี้ยไม่ไม่ขึ้นเลย อันนี้เริ่มขึ้นละ อืมเห็ดพวกเนี้ยเห็ดเบื่อเห็ดเมาเริ่มขึ้น ก็ใกล้ถึงเวลาเห็ด ที่เราเก็บออกแล้วจ้ะพวกเห็ดเกาลัดเกาลัดอย่างเงี้ย เนี่ยเห็ด ได้ยินเสียงหมาไหม ไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะเยอะ หมาเยอะ ไป นี่นี่เห็นไหมเนี่ย เห็ด อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะ อย่างเงี้ย บางคนบอกกินได้ บางคนก็บอกกินไม่ได้จอยไม่เชื่อใครทั้งนั้นอาจจะ ต้องศึกษาเอง นี่ เห็ดไส้ดุงไส้เดือนนั่นเนี่ยแก่แล้วเนี่ย ดูรอยอะไร เห็ดพงเห็ดพิษปนกันไป นี่ทุกคนอันนี้เห็ดผึ้งแม่มดเนี่ยเอา เก็บปุ๊บกระเด็นหนีอีก เฮ้ย นี่ไง เห็ดผึ้งแม่มดอันนี้นะ เก็บให้ดูเฉยๆจ้ะแต่จอยไม่เอาไปกิน นะคะให้มันอยู่บนนั้น เออ ให้เขาอยู่ตรงนั้นแหละ ทุกทีจอยจะเจอดอกสองดอกแถวเนี้ยนะเห็ดผึ้งหวานน่ะ ไม่ค่อยมีหรอกยังไม่มายังไม่เกิด ยังไม่ออก แล้วก็ ตอนนั้นมันจะมีพวกเห็ดอะไรนะ เห็ดผึ้งขาลายแถวเนี้ยจะเยอะสมัยก่อนอะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมี ไม่เห็นมันเคยขึ้นเลย เนี่ยทุกคนเขาก็จะมีเห็ดพวกนี้ขึ้นก่อนเห็นไหม ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ นี่นี่นี่ อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีดอกตุ้มๆเล็กๆกำลังขึ้นอยู่จ้ะนะ คนเขาบอกว่า be careful นะอย่างเงี้ยคนพาหมาหมาเยอะ คน เพื่อนๆถ้านั่งอยู่อย่างงี้นะหมาวิ่งมานี่แบบ กระโจนใส่กระโจนใส่เลย นี่ก็มากระโจนใส่จอยไล่ตัวละ นี่ดอกนึงนี่ เห็ดเลยไม่รู้จะไม่ใช่เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้นะคะทุกคน นี่ ขึ้นกันเต็มนี่เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยมันตาลายเพื่อนมันมองไม่ค่อย เดี๋ยวแดดเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมองไม่สนุกเลย นะ มันคงไม่มีหรอกจ้ะเพราะว่าคนมาป่าเนี้ย คนมาเยอะทุกคน นะมาเยอะ คนที่เขาเก็บเห็ดนะนะ เธอก็เดินเดิน ถ่ายทุกคนดูแล้วเห็ดอะไรก็ถ่ายไป นะ ถ่ายไป ให้ดูตามป่าตามเขาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ได้ยินเห็นได้ยินคนเขาไหม นี่เห็ดอันเนี้ย เนี่ยนะ ที่กินได้บอก แต่ว่าเพื่อนบอกไม่อร่อย <laughs> ไม่อร่อย จอยไม่อร่อยจอยไม่กินละ นี่นี่ นี่เห็นไหมเนี่ยกำลังขึ้นเนี่ยเห็ดเบื่อ จอยว่านี่นี่อย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ยเห็ดอะไรกันไม่รู้ นี่จ้ะถ้าเห็ดพวกนี้ขึ้นเดี๋ยวเห็ดผึ้งหวานก็จะขึ้นตามจ้ะทุกคน ได้ยินไหมคนก็เดินอ่ะ มีทุกคนพาหมาเดินทุกคน หมานี่ก็วิ่งแบบว่า ชนเห็ดแบบล้ม ระเนระนาดนะสมัยก่อนจอยมาใหม่ๆนะ เห็ดเยอะแถวเนี้ย ทีเนี้ยหมาวิ่งชนอ่ะทุกคน อืม มันก็จะ ล้มระเนระนาดอ่ะ ไป นี่เห็ดอะไรดำๆเนี่ย นี่ เห็ดน้ำหมากน้ำเหมือกอะไรของเขาเนี่ย พาทุกคนดู แล้ววันนี้คนจะเยอะไม่ใช่หรอกวันเสาร์อาทิตย์ นะทุกคนนะ นี่ไงเห็ดที่ว่า คนเขาเก็บไปกินอันนี้มัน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 จางละสีมันจางละ เออจ้ะ เมื่อก่อนมันเยอะทุกคนเห็ดอะตอนนี้มันไม่ค่อยมี อย่างที่บอกแหละ นี่เห็ดอย่างเงี้ยที่เขากินกันเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ ให้ดูนี่ นี่ อย่างเงี้ยนะกำลังขึ้น เต็มเลย เห็นไหมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานนะทุกคนนะ มันเห็ดอะไรเนี่ยหนอนเจาะ นี่อย่างเงี้ย เห็นไหมอย่างเงี้ย เห็ดอย่างเงี้ย นี่ทุกคนจอยเจอเห็ดอาจจะเป็นเห็ดผึ้งหวานที่แบบนั่นใช่เลยเนี่ยเห็ดผึ้งหวานเน่าแล้วจ้ะทุกคนเนี่ย มันเน่าละมาเมื่อสายไป <laughs> มันชอบขึ้นแบบอย่างเงี้ย นั่นก็เน่าโดนฝนโดนอะไรเน่าทิ้งหมด นะ ดูสิ เห็ดผึ้งขาลายทุกคน เห็นไหมเนี่ย หมามันเตะเนี่ยมันขึ้นอยู่ตรงนี้ลอยมามันเตะ หมาใช่ย่อยเยอะเยอะ <laughs> เตะ ล้มพินาศหมดนี่ก็เห็ดอะไรไม่รู้นะ เจอเห็ดผึ้งหวานเน่าดอกนึงดอกเล็กแล้วก็เจอเห็ดผึ้งขาลายโดนหมาเตะ โดนหมาเตะถ้าว่ามันอ่อนก็เอาได้อยู่เพื่อนๆอันนี้มันแก่แล้วไง ก็เลยแบบ ไม่รู้จะเอาไปทำไมแก่แล้ววะ เริ่มออกนะจ๊ะจ๊ะเจ๊เอ้ย เจ๊ทรายอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์มาได้เลยเราอะ ความคิดอะ มาแล้วไม่รู้มันจะทันเข้าบ้านเขาไหม ไม่ใช่มาไม่ใช่ว่ามาแล้วจะเจอนะทุกคน